สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระปิดตารุ่นปลดหนี้ปี ห้าเก้า ออกโดยสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย สาขาภาคเหนือเขตสองค่ะ ด้านหลังเป็นรูปสิงห์นะคะ ดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อผงผสมว่านนะคะ เนื้อจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ น้ำตาลอ่อนเกือบเป็นสีครีมอะค่ะ หมายถึงองค์จริงนะคะ แต่ว่าพอเข้ามาในกล้องแล้วมีแสงมันจะดูเป็นเหมือนสีน้ำตาลออกเข้มนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วองค์จริงจะออกเป็นสีน้ำตาลนวลๆนะคะ สำหรับองค์นี้เขาก็มีกล่องมาให้ด้วยนะคะ กล่องก็กล่องเดิมๆสมบูรณ์เลยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ อิ่มพยายามไม่ให้มือด้านขวามันบังแสงนะคะ เพราะว่าอิ่มเปิดหน้าต่างให้แสงเข้าด้านนี้ เมื่อเทียบขนาดกับความสูงของเหรียญสิบบาทก็จะเห็นว่าขนาดเท่ากันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ